ไม่มีแว่นกันแดดไม่รู้จะเห็นไหม สวยมากเลยอะแต่ว่าวันก่อนนะสวยกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมเอ่ยโอ้ยไม่ได้เอาแว่นกันแดดมา พระอาทิตย์ทรงกลดนี่สวยมากเลยนะ ตีวงกลมเลยเห็นไหมคะ นู่นนะ สวยงามมากๆเลยอะ เป็นบุญตายิ่งนักเป็นบุญตายิ่งนัก หาสายฟ้าจะมาหอดจะขึ้นมาหัวขวนข่อยรถแท้ เห็นไหมพระอาทิตย์ทรงกลดอยู่วารินน่ะเห็นไหม ฮะ เห็นบ่ นู่นเห็นไหมเห็นไหม เป็นบุญตายิ่งนักเป็นบุญตายิ่งนัก เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม บ่เห็นสับบ่เห็นคอมเมนต์เด้อวันนี้เด้อ ไม่ได้แว่นกันแดดมา โอเคนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยค่ะอีกหน่อยอีก2 นาที มาหอดปับหัวควนปับแล้วเนาะเจ้าเนาะ บ่ให้กำลังใจกันเลยตัวนี่แม่มีแต่หัวควนกันตัวนี่แม่ เออ <laughs> อยากจะมีที่วางกล้องจังเลยอ่ะ <laughs> เคยเห็นอยู่จักปีแล้วเคยเห็นจักปีแล้ว เคยเห็นจักปีแล้ว คือว่าแล้วเนาะผู้หนึ่งสิเกิดก่อนอยู่ผู้ใดวุ ว้าวมีนกบินผ่านด้วย มาจับตรงนี้อีก ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ค่ะเดี๋ยว จะไปถ่ายนกต่อ เสร็จโจรละ ดูพระอาทิตย์ทรงกลดไปก่อน เอาแล้วทำไมนกมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราอะเดี๋ยว โอ้ วันนี้ได้งาน3 งานเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ เกาะดีๆนะเกาะแน่นๆนะ ไปไหนมาเนี่ย ฮะ นางไปไหนมาของนางเนี่ยนางมาเกาะตรงเนี้ย ว้าว อ้าว พระอาทิตย์ทรงกลดหายไปแล้ว เหลือแต่นก ตรงนี้มองมุมนี้ไม่เห็นนก <laughs> เดี๋ยวค่อยลงนะทีเดียวแล้วค่อยไปอ่านคอมเมนต์